อัปเดตผ้าที่ไชน่าเวิลด์เดือนมิถุนายน เพิ่งไปมาเมื่อวานเลยค่ะวันที่หนึ่ง ตอนนี้มีผ้าอะไรบ้างแอดมินพาไปดูนะ ปกติแล้วทางแบรนด์ก็จะเดินอัปเดตผ้าทุกเดือนอยู่แล้ว เผื่อคนที่อยู่ไกลหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยวันนี้ก็จะมาถ่ายอัปเดตให้ดูกันค่ะ ว่าจะทำคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ได้ทุกเดือนนะคะ ใครอยากดูผ้าออนไลน์ก็มากดติดตามกันได้เลย ปกติแล้วเราก็คือจะเดินจับผ้าทุกร้านเลยนะคะ ก่อนที่จะซื้อ เพราะฉะนั้นใครถามพิกัดร้านไหนก็คือบอกเลยว่าไม่รู้จริงๆ เพราะว่าถ่ายมาเยอะมาก อยากถ่ายลายผ้าให้ทุกคนเห็นเยอะๆนะ ช่วงนี้ที่เห็นเยอะๆเลยก็จะเป็นลายทางกับลายจุดค่ะ ส่วนลายดอกไม้ก็คือมีเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็กำลังมาหาผ้าคอลเลกชันใหม่สำหรับปลอกหมอนแล้วก็ยางมัดผมสำหรับเดือนหน้านะคะ เพื่อหลายคนยังไม่รู้นะคะว่าแอดมินเนี่ยทำแบรนด์ปลอกหมอนมาแบบ สี่ ปีเกือบ ห้า ปีแล้ว ตอนเริ่มทำนะคะ มาเดินก็คือซื้อแค่แบบสีละห้าหลาแบบเนี้ยทุกคนคือน้อยมากๆ แถมยังมามอไซค์อีกตอนนั้นเป็นเด็กมหาลัยค่ะ บอกได้เลยว่าร้อนสุดๆ คือสมัยนั้นยังไม่มีใครมาทำคลิปวิดีโอมาบอกพิกัดแบบนี้ เห็นเขาบอกว่าให้จอดรถที่ China World ก็คือแบบเดินมั่วๆสุ่มๆเข้ามานี่เลย ซึ่งนี่ก็คือเหมือนสวรรค์ของคนที่ทำแบรนด์มากๆ เพราะเป็นร้านผ้าที่แบบว่ายังอยู่ในห้องแอร์ คือไม่ร้อนเลยแล้วก็มีที่จอดรถด้วย อันนี้จอดที่ชั้นห้าของ China World นะคะสำหรับคลิปหน้าทุกคนอยากดูอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ